เวลา 8:55 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ 2/2567 และการประชุมสามัญประจำปี 2567 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ที่ผ่านมาได้ดำเนินงานด้านต่างๆเช่นนำงานวิจัยเครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์3มิติแบบลำรังสีทรงกรวยซึ่งวิจัยพัฒนาและสร้างขึ้นในประเทศไทยเพื่อวางแผนผ่าตัดคนไข้ปากแหว่งเพดานโหว่ที่ศูนย์แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และศูนย์ตะวันฉายมหาวิทยาลัยขอนแก่นการติดตั้งและบำรุงรักษาระบบผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์และระบบสื่อสารอินเทอร์เน็ตเพื่อการเรียนการสอนแก่โรงเรียนตชด.ในถิ่นทุรกันดารใกล้ชายแดนเมียนมา 23 แห่งซึ่งไม่มีระบบไฟฟ้าสายส่งและอินเทอร์เน็ตการจัดหาน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตรสะอาดแก่โรงเรียนตชด.บ้านเทพภูเงินอำเภอน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีและชุมชนใกล้เคียงที่ประสบปัญหาแหล่งน้ำปนเปื้อนสารเคมีกำจัดวัชพืชช่วยเหลือผู้พิการ 24 คนตามสภาพความพิการเช่นผ่าตัดแก้ไขปัญหาปากแหว่งเพดานโหว่และการใส่แขนขาเทียมพร้อมส่งเสริมอาชีพการใช้คอมพิวเตอร์สอนควบคู่กับการเล่นเกมแก่เด็กป่วยเรื้อรังในโรงพยาบาลเมื่อหายป่วยแล้วก็กลับไปเรียนต่อในระบบปกติได้ปัจจุบันมีผู้ป่วยราว 50,000 คนในโรงพยาบาล 90 แห่งทั่วประเทศการสอนผู้ต้องขังเด็กและเยาวชนในเรือนจำทัณฑสถานสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนให้มีทักษะด้านคอมพิวเตอร์เมื่อพ้นโทษสามารถไปประกอบอาชีพหรือศึกษาต่อได้ปัจจุบันเข้าร่วมโครงการ 139 แห่งทั่วประเทศ นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ติดตั้งและบำรุงรักษาระบบผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์แก่สถาบันเทคโนโลยีกำปงสปือราชอาณาจักรกัมพูชาและพระราชทานอุปกรณ์คอมพิวเตอร์พร้อมอาคารและอุปกรณ์ทดลองวิทยาศาสตร์พร้อมอาคารแก่โรงเรียนวัฒนธรรมหลัก 67 สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เวลา 14:18 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยัง Living Hall ชั้น 3 ศูนย์การค้าสยามพารากอนทรงเปิดนิทรรศการงานแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางออร์โธปิดิกส์โอกาสนี้พระราชทานโล่เกียรติยศแก่แพทย์ผู้นำเสนอผลงานนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางออร์โธปิดิกส์ราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยจัดนิทรรศการงานแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางออร์โธปิดิกส์เพื่อแสดงศักยภาพและความก้าวหน้าในการรักษาด้านออร์โธปิดิกส์ของไทยให้เป็นที่ประจักษ์และเผยแพร่ผลงานนวัตกรรมและเทคโนโลยีของแพทย์ออร์โธปิดิกส์ไทยที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติมีผลงานด้านนวัตกรรม 12 ผลงานและด้านเทคโนโลยี 13 ผลงานผลงานด้านนวัตกรรมได้แก่เข็มอัจฉริยะนำส่งยาผ่านผิวหนังสำหรับภาวะข้อเข่าเสื่อมเพื่อยับยั้งการอักเสบที่จะส่งผลต่อความรุนแรงของโรคและออกฤทธิ์ลดอาการปวดเข่าที่ดีหุ่นยนต์แขนกลช่วยผ่าตัดทางออร์โธปิดิกส์ทำงานทดแทนมนุษย์สามารถรับรังสีในขณะผ่าตัดได้กระดูกโลหะแทนกระดูกที่เป็นมะเร็งมีคุณภาพสูงเทียบเท่ากับกระดูกโลหะของต่างประเทศแต่ราคาถูกกว่าโปรแกรมปัญญาประดิษฐ์เพื่องานกระดูกสันหลังและนวัตกรรมด้านการพิมพ์3มิติช่วยตรวจจับและแสดงภาพโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเสื่อมสามารถวินิจฉัยโรคแบ่งตามลักษณะความเสื่อมและสร้างแบบจำลองการพิมพ์เพื่อการศึกษาทางการแพทย์ได้ ผลงานด้านเทคโนโลยีได้แก่การใช้เทคโนโลยีการพิมพ์3มิติและการผลิตโลหะยึดดามกระดูกส่วนแขนและมือช่วยวางแผนการผ่าตัดเฉพาะบุคคลให้ปลอดภัยและแม่นยำยิ่งขึ้นใช้รักษาผู้ป่วยแล้วกว่า 70 คนโครงการดูแลคนไข้กระดูกหักจากโรคกระดูกพรุนโดยกลุ่มสหวิชาชีพทางการแพทย์เพื่อลดอัตราการเกิดโรคกระดูกหักและอัตราการเสียชีวิตความก้าวหน้าการใช้เทคโนโลยีการถ่ายภาพรังสีระหว่างผ่าตัดและการใช้คอมพิวเตอร์นำวิถีในการผ่าตัดรักษาผู้ป่วยที่บาดเจ็บทางออร์โธปิดิกส์เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนทำให้ผู้ป่วยฟื้นฟูสภาพหลังผ่าตัดได้เร็วอุปกรณ์ช่วยฝึกเดินเพื่อกระตุ้นการเดินของผู้ป่วยสูงอายุภายหลังการผ่าตัดกระดูกสะโพกหักสามารถป้องกันการหกล้มได้ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการได้จนถึงวันที่ 17 มีนาคมนี้ในงานยังมีตรวจวัดความดันโลหิตวัดดัชนีมวลกายตรวจมวลกระดูกให้คำปรึกษาและให้ความรู้แก่ประชาชนเรื่องการดูแลตนเองเบื้องต้นด้วย เวลา 17:28 น.เสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายแอดการ์เดริกผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคอินโดแปซิฟิกองค์การระหว่างประเทศของกลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานเกี่ยวกับการดำเนินการของกลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสและการส่งเสริมความร่วมมือในประเด็นที่ฝ่ายไทยและฝ่ายองค์การระหว่างประเทศของกลุ่มประเทศที่ใช้ภาษาฝรั่งเศสมีความสนใจร่วมกันในโอกาสที่เดินทางมาประเทศไทย
นายธนูขวัญเดชรองเลขาธิการสภาการศึกษารักษาราชการแทนรองปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีประกาศผลและมอบรางวัลพระราชทานการประกวดผลงานโครงการ To Be Number One ระดับภาคใต้ณโรงแรมไดมอนด์พลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นการนำเสนอผลงานประจำปี 2567 ซึ่งโครงการ To Be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีจัดขึ้นเป็นภาคที่ 3 แสดงความสำเร็จของการดำเนินโครงการตามแนวพระดำริรวมทั้งเป็นเวทีการเรียนรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานของเครือข่ายภาคใต้ มีจังหวัดนำเสนอผลงานประเภทจังหวัด To Be Number One ครบทั้ง 14 จังหวัด มีอำเภอและชมรมระดับต้นแบบและดีเด่นนำเสนอผลงาน 279 แห่ง สำหรับจังหวัดและชมรมที่เป็นต้นแบบมีผลการดำเนินงานก้าวหน้าทางด้านนวัตกรรมและองค์ความรู้ด้านการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดมากที่สุดในภาคใต้ประเภทจังหวัดคือ จังหวัดภูเก็ตพังงาสุราษฎร์ธานีและนราธิวาสประเภทชมรมในชุมชนภูมิภาคคือ ชุมชนบ้านลิพรเขาล้านจังหวัดภูเก็ตชุมชนบางมาราต่อตั้งจังหวัดพังงาและชุมชนตำบลคลองท่อมใต้จังหวัดกระบี่ในสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานคือโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีโรงเรียนทุ่งโพวิทยาจังหวัดพังงาและโรงเรียนนราสิกขาลัยจังหวัดนราธิวาสระดับอาชีวศึกษาและอุดมศึกษาคือวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลาจังหวัดยะลาและมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีในสถานประกอบการคือบริษัท PJ 37 ภารวุฒิจำกัดจังหวัดยะลาและชมรม To Be Number One บริษัท CPO จำกัดมหาชนศูนย์กระจายสินค้าสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีในสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนคือศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 8 จังหวัดสุราษฎร์ธานีและในเรือนจำทัณฑสถานคือทัณฑสถานหญิงสงขลาจังหวัดสงขลา